เข้มข้นมากเลย นะคะในโอกาสนี้นะคะ เจนก็จะมา บอกกับทุกคนว่านะคะ follower ไม่ใช่ follower สิจำนวน subscriber ของเจนนะคะ ก็ถึง 3,000 แล้วนะคะ กระดึบกระดึบนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ ก็แบบว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ กดไลค์กดคอมเมนต์ตลอดเลยนะคะ บางคนเนี่ยเจนก็เห็นแบบตลอดเลยนะ จะมาคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจอะนะคะ เจนก็คือขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะตัวเจนเองอะเวลาที่เจนดูคลิป YouTube นะ จริงๆ เจนก็ติดตามหลายคนนะ ติดตามตลอดดูทุกคลิปเลย แต่ว่าเจนก็จะไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะคะ ดังนั้นก็เลยรู้สึกขอบคุณหลายๆคนมากๆเลยอะที่คอยคอมเมนต์นะคะ ก็อยากให้ติดตามเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เนื่องในโอกาสที่ subscriber ของเจนนะคะ ถึง 3,000 เนี่ย เจนก็เลย ให้ทุกคนเนี่ยถามคำถามมานะคะ เป็น Q&A นะคะคำถามที่หลายคนสงสัยนะคะ ก็จะมีคำถามที่ซ้ำกันบ้างนะอ่ะ เจนอาจจะไม่ได้เรียงตามลำดับที่ถามมานะคะ ก็ถามว่ากลัวไหมก็คือกลัวนะคะ แล้วก็กังวลนะ แต่ว่าเจนก็พยายามหาข้อมูลให้ดีที่สุดว่าตรงที่ไปมันปลอดภัยนะคะ แล้วก็จะพยายามไม่ไปจอดที่มันเป็นที่สาธารณะนะ เพราะว่ามันไม่มีคนดูแลนะคะ ส่วนใหญ่เจนก็จะไปที่อุทยานแห่งชาตินะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแล และอีกอย่างหนึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติเขาก็มีกฎระเบียบค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะคะ ในเรื่องของการเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจนก็จะเลือกไปลานเอกชนนะคะ เจนก็เข้าไปดูเพจก่อนว่าลักษณะของคนที่ไปที่ลานกลางเต็นท์นั้นเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเจนเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับว่ารวมกลุ่มกัน <laughs> ดื่มปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าดูลักษณะเป็นสายบันเทิงเนี่ยเจนก็จะไม่เลือกที่จะไปนะคะ ถึงแม้ว่าลานเอกชนนั้นจะสวยแค่ไหนก็ตามนะ แล้วก็รถรุ่นนี้ก็มีไม่เยอะนะคะ ก็จะมีกลุ่มเฉพาะกลุ่มก็คือรถตู้เล็กทุกแนวนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็คือสามารถเข้าไปได้นะคะ ราคาเนี่ยก็คือไม่ตายตัวนะสำหรับรถที่เป็นเครื่อง K3 หรือเครื่อง 1,300 ขึ้นไปเนี่ยเจนว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 180,000 บาทถึง 300,000 400,000 เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับสมรรถนะของรถนะคะ แล้วก็ยังจะมีรถไดฮัตสุที่เป็นแบบว่ารุ่นที่เป็นวินเทจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าง Mini Yellow Van อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าไดฮัตสุ S85 นะ ถ้าเจนจำไม่ผิดนะคะ ส่วนราคาเนี่ยถึงจะเป็นรุ่นเก่านะ ราคาก็ยังสูงอยู่นะคะ ฉะนั้นถ้าให้เจนตีราคาก็คืออยู่ที่ประมาณแสนปลายๆเป็นต้นไปเนาะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ในกลุ่มรถตู้เล็กทุกแนวนะคะ เอาพูดถึงอุปกรณ์ก่อนเลยนะคะ เจนก็จะมีอุปกรณ์หลักๆอยู่ 3 ชิ้นนะคะ อันแรกก็คือเป็นกล้องใหญ่นะคะ กล้องหลักก็คือเป็นกล้อง Canon นะคะ รุ่น EOS 800D นะคะ เจนซื้อมือสองมานะ เนื่องจากว่าเจนก็คือมีงบจำกัดในการที่จะทำช่องนะคะ เจนก็อยากจะได้กล้องที่มีคุณภาพ แล้วก็ราคาไม่แพงนั้นกล้องมือสองก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าเริ่มต้นที่จะทำนะคะ ก็กล้องตัวนี้ก็คือถ่ายวิดีโอได้สวยนะคะ ถ่ายภาพนิ่งก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นโดรนนะคะ เจนใช้ DJI Mini SE เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ เป็นตัวพื้นฐานของ DJI เลยนะคะ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยราคา 9,900 นะคะ ไม่แน่ใจว่าราคามีการปรับลดลงหรือยังนะคะ ก็เป็นต้องควบคุมด้วยตัวเองนะคะ คือไม่ได้มีระบบที่แบบว่าบินติดตามนะคะ ฉะนั้นเจนก็จะต้องใช้เทคนิคในการบินนะคะ เพราะว่าเจนบินเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละนะคะ เจนใช้ iPhone 11 นะคะ ในการถ่าย ซึ่งคลิปที่ไฮตากเนี่ยก็คือลืมเอากล้องไป <laughs> กล้องหลักไปนะคะ ลืมโดรนลืมกล้องหลักนะคะ ก็เลยได้ใช้มือถือถ่ายก็ออกมาก็รอดอยู่นะ หลายคนก็ชมว่าภาพสวยนะคะ ก็อาจจะเป็นที่ mood and tone ของภาพด้วยนะคะทำให้มันออกมาดูดีนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เจนใช้ iMovie ของที่อยู่ใน MacBook นะคะ เจนใช้ MacBook Air ในการที่จะตัดต่อนะ เจนก็คือใช้โปรแกรมฟรีนี่แหละในการตัดนะคะ แล้วก็เริ่มเรียนรู้จากศูนย์เลย เรียนรู้จาก YouTube นะคะ เข้าไปดูแล้วก็เรียนรู้ใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ ทีนี้พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ MacBook ของเจนเนี่ยมันมีปัญหานี่แหละ ก็เลยได้ลง OS ใหม่นะคะ ทีนี้คนที่ลง OS ใหม่อะก็เลยลงโปรแกรม Final Cut Pro นะคะ ก็เจนก็เข้าไปเรียนรู้ ตอนแรกๆนี่คือแบบงงเป็นไก่ตาแตกเลยนะคะ พอเจนตัดเรียงคลิปจาก Final Cut Pro เสร็จแล้วนะคะ เจนจะไปแต่งสีนะคะที่แอป VN นะคะ เจนก็ใช้วิธีการก็คือเลือกเป็นฟิลเตอร์ที่อยู่ในเครื่องเลยนะคะ <laughs> เอาง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าเจนเคยเข้าไปดูการเกรดสีใน YouTube แล้วมันยากมากนะคะ พยายามหลายรอบแล้วอ่ะ เจนก็เลยเอาง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้ของ VN นะคะ จริงแล้วเนี่ยเจนก็มีความฝันตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นนะคะ เวลาดูภาพยนตร์ของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่ามีลักษณะเหมือนการ road trip นะคะ มีการไป camping มีการมีรถนอนแล้วนะคะ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาในเรื่องของการ camping มีมานานแล้ว แล้วก็รถบ้านเนี่ยก็มีการแพร่หลายนะ เป็นวัฒนธรรมที่เห็นกันได้แบบว่าทั่วไปเลยนะคะ เจนเองก็มีความฝันว่าอยากจะเดินทางท่องเที่ยวแบบ road trip ค่ำไหนนอนนั่น <laughs> เนี่ยณตอนนี้นะคะก็คือแบบว่ามีงานประจำก็คือยังไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นเนาะ แต่ถ้าเรามีวันหยุดยาวๆเนี่ยเราอยากจะเดินทางไกลกับรถนะคะ เดินทางไปในที่สวยๆต่างๆนะ และเจนก็อยากจะเดินทางกับครอบครัวด้วยนะ อยากจะมีรถบ้านคันใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำอาหารและทำกิจกรรมในรถได้เลยนะคะ อยากพาที่บ้านไปเที่ยว อยากพาคุณแม่ไปเที่ยว แล้วก็นอนในรถนะคะ แต่ว่าราคารถบ้านที่แบบว่ามีห้องน้ำในตัวนี่คือราคาสูงมาก ยังไม่มีงบประมาณพอนะคะ ก็คิดว่าเราเริ่มต้นจากตัวนี้แหละนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะได้เดินทางคนเดียวนะ เพราะมันเป็นรถคันเล็กนะคะ ก็เดินทางคนเดียว ถึงแม้ว่าความสะดวกสบายอาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าเขาก็พาเราไปในสถานที่สวยๆต่างๆหลายที่แล้วนะคะ ช่วยเปิดประสบการณ์ชีวิตให้กับเจนได้เยอะเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนอนในรถเนี่ยที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเจนเนี่ยก็จะมีช่อง Mini Yellow Van นะที่เจนดูตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เขาเริ่มทำช่องเลยนะคะ ดูตั้งแต่คลิปแรกเลยอะคุณแม่ก็จะพาแบบว่าพาน้องหมาไปเที่ยวแล้วก็ทำกับข้าวนะคะ เจนก็รู้สึกแบบดูเพลินมากๆเลยอะแล้วก็แบบรถน่ารักมากเลย เจนก็อยากจะได้สักคันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเจนรู้สึกว่าเจนเดินทางคนเดียวนะ เจนก็เอารถเล็กๆนี่แหละนะคะ เจนก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกมีความสุขนะที่ได้อยู่กับ ทาโกะนะคะ ได้อยู่กับรถคันนี้ บางทีไม่ได้เดินทางไปไหนอะแค่ไปนั่งเล่นในรถอะนะคะ นั่งมองจากภายในรถ นั่งกินข้าวในรถเนี่ยเจนก็รู้สึกสงบแล้วอะ กำลังใจให้กับหลายคนนะที่กำลังรู้สึกว่าชมคลิปแล้วแบบว่าโอ้ยอยากจะเดินทางบ้างจังเลยนะคะ เจนว่าเราเริ่มต้นจากใกล้ๆก็ได้นะคะ บางคนอยากจะได้รถแบบนี้แต่ว่าเรายังไม่มีงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องรอเวลาแล้วก็ลองใช้ยานพาหนะที่เรามีก่อนนะคะ แล้วก็สถานที่ที่ไปอ่ะเราก็ไปใกล้ๆบ้านก่อนก็ได้นะคะ ลองมองหาพื้นที่ที่มันสงบที่เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ลองไปดูนะ แล้วก็ลองไปคนเดียวดูนะคะ อันนี้เจนไม่ได้ว่าแบบว่าสนับสนุนให้แบบว่าไม่ไปกับเพื่อนหรือว่าไปคนเดียวตลอดนะ แต่เจนว่านะคะบางทีเราอะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้อยู่คนเดียวนะคะ เราอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างตอนที่เราอยู่คนเดียวก็ได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยเจนก็ชอบแบบชอบไปกับครอบครัวชอบไปกับเพื่อนๆนะคะเหมือนกันนะแต่ว่าการไปคนเดียวก็มีเหตุผลหลายอย่างหนึ่งบางทีเพื่อนเราไม่ว่างตรงกันกับเรานะคะครอบครัวไม่ว่างไม่สะดวกเนี่ยเราสะดวกแต่ถ้าเรามัวแต่รอคนอื่นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ไปสักทีนะแล้วก็การไปคนเดียวเนี่ยมันทำให้เราได้ใช้เวลาอยู่กับสถานที่หรืออยู่กับกิจกรรมที่เราชอบได้อย่างเต็มที่โดยที่เราไม่ต้องเกรงใจคนอื่นนะคะถ้าเกิดว่าเราไปกับเพื่อนเนี่ยบางทีเพื่อนเราก็อาจจะไม่ได้ชอบกิจกรรมตรงกับเราก็ได้ก็อาจจะไม่ได้อยากใช้เวลาอยู่ตรงนั้นนานเท่าไหร่นะคะก็ทำให้เราแบบว่าจะต้องสูญเสียช่วงเวลาที่มีความสุขของเราไปนะแล้วก็การอยู่คนเดียวเนี่ยมันทำให้เราได้คิดอะไรบางอย่างที่เวลาเราอยู่กับคนอื่นเราไม่ได้คิดนะคะมันก็เลยบางทีมันอาจจะได้ไอเดียหรืออาจจะตกตะกอนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะในเวลาที่เราอยู่คนเดียวเนาะยังไงก็ลองดูนะคะลองออกเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ลองหาเวลาอยู่เงียบๆนะคะคนเดียวดูบ้างนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆอาจจะได้ไอเดียนะคะหรือว่าตกตะกอนความคิดอะไรบางอย่างก็ได้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะยังไงเจนก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจนต่อไปนะคะแล้วเจอกันใหม่แคมป์หน้า Camping on Wheels แคมป์ติดล้อค่ะ